ส่วนเคสนี้ก็ต้องรับโทษตามกระบวนการด้วยเช่นเดียวกันนะครับกรณีของมือปืนที่ไปยิงอดีตผู้สมัครนายกอบต.นะบาดเจ็บนะครับแล้วก็หลบหนีนะขึ้นเขาไปหนีข้ามคืนที่สุดเนี่ยเจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ได้นะครับตัวเขายังปฏิเสธด้วยสีหน้าที่อมยิ้มว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของชู้สาวอะไรนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยภรรยาของผู้บาดเจ็บจะเคยเป็นภรรยาเก่าของเขาก็ตามนี่ฮะ เจ้าหน้าที่ไปรวบตัวมาได้แบบนี้นะครับนะตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาค 1พร้อมด้วยชุดสืบสวนสภ.แก่งคอยคุมตัวนายจรูญอายุ 54 ปีได้พร้อมกับปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์นะครับพาตัวลงมาจากเขานะครับในพื้นที่อำเภอแก่งคอยครับ หลังจากเช้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปยิงปืนใส่ร้านค้า ยิงปืนใส่ร้านค้าในหมู่บ้านแล้วก็กระสุนเนี่ยไปโดนเข้าที่ขมับซ้ายแล้วก็หน้าท้องของอดีตผู้สมัครนายกอบต.นะชื่อนายเสถียรครับเป็นนี่คนนี้ ขณะที่แกกำลังนั่งถอนผมงอกอยู่นะคุณผู้ชมพักผ่อนอยู่ โดนกระสุนนี่เข้าไปบาดเจ็บต้องไปพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเปลี่ยนที่นอน นายจรูญหลังก่อเหตุก็หนีขึ้นเขาไปอยู่ที่เพิงพักกลางป่าซึ่งเป็นจุดที่เขาเนี่ยมักจะขึ้นไปเผาถ่านเป็นประจำทีนี้ตำรวจกว่า100 นายเข้าไปปิดล้อมพื้นที่นะครับจนสามารถคุมตัวได้ในที่สุดไปสอบสวนต่อที่โรงพักเจ้าตัวยังสีหน้านิ่งเฉยนะอมยิ้มคุยกับนักข่าวปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุไม่เคยมีเรื่องมีราวกับผู้บาดเจ็บไม่ได้เมาไม่ได้เสพยาปฏิเสธหมดเลยแล้วที่ไปอยู่บนเขาทำไมต้องขึ้นไปอ่ะแกบอกว่า ชอบเข้าป่าอยู่แล้วนี่วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ค่ะ
ชอบใช้ชีวิตแบบสันโดษ
อ๋อ
ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวด้วยเพราะแม้ว่าภรรยาของผู้บาดเจ็บเนี่ยจะเคยเป็นภรรยาเก่าของเขาแต่ก็เลิกรากันมานานกว่า 20 ปีแล้วครับไม่เหลือเยื่อใยแล้วว่างั้น
ค่ะ
ฟังเสียงครับ
แค้นอะไรเขาอ่ะมีปัญหาอะไรกัน
ไม่รู้ยังไม่รู้เรื่อง
ผมไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เมาเหรอหรือไงเมื่อวาน
ไม่ทานเหล้าครับ
กินเสพอะไรป่ะ
ไม่เสพยา
แล้วเลิกกับเมียคนที่ยิงอ่ะนานยัง
โอ้ตั้ง20 กว่าปีแล้ว
20 ปีเหมือนกันแล้วก็มีใหม่เพิ่ม20 ปีอืม
แสดงหึงหวงมาดิหึงป่ะไปยิงเหรอ
ไม่ผมมีเมียใหม่แล้ว
แล้วไปยิงเขาทำไม
ไม่ได้ยิง
ไม่ได้ยิงนะ
ได้ยิงนะอืม อืม
นึกว่าหึงหวงเขา
จะหวงอะไร
ไฟเก่าจะคุ
พี่รู้จักไอ้คนโดนยิงไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รับเลย
ค่ะ
สักอย่างเลย
อืม
แต่ว่ามันมีเรื่องของหลักฐานขณะเกิดเหตุที่ชัดเจนนะครับตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนแล้วก็พรบอาวุธปืนนะครับเราคุมตัวฝากขังกับศาลแล้วเรียบร้อยครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ